เชิญครับ
จากที่ไหนคะ
ผมเป็นคนราชบุรีเนี่ยแหละครับ ครับผม
แล้วมีแรงบันดาลใจอะไรคะในการมาวิ่งเนี่ยค่ะ
ก็ได้เพื่อนได้สุขภาพครับ ครับผม
แล้วก่อนที่จะมาวิ่งนี่มีการฟิตซ้อมอะไรอย่างหนักไหมคะ
ซ้อมมาปีหนึ่งเต็มๆเลยพี่ ครับ
ตอนวิ่งมีแบบมีกิโลเมตรไหนไหมคะที่รู้สึกว่าแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้ว
สามสิบกิโลเมตรสุดสิบกิโลเมตรสุดท้ายเลยเหรอพี่ ครับผม
มีศัพท์มาราธอนที่เขาบอกว่าชนกำแพงใช่ไหมคะแล้วมีความรู้สึกนั้นยังไงบ้างคะ
หูอื้อพี่ หูอื้อหายใจไม่ออกเหนื่อยมาก แต่ก็สู้แต่ก็สู้พี่ ครับ
ตอนที่สู้เนี่ยมีแรงบันดาลใจอะไรนึกถึงอะไรในตอนนั้นนะคะ
แข่งกับตัวเองมากกว่าพี่ ให้มันเข้าเส้นให้ได้เข้าเส้นชัยครับ ครับ
มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆที่รับชมถ่ายทอดสดอยู่หรือเปล่าคะ
ขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาออกกำลังกายกันดีกว่าครับ วิ่งก็ได้ปั่นจักรยานก็ได้ครับ ห่างไกลยาเสพติดดีกว่าครับ ครับผม
ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็แสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณหญิงนะครับ คุณหญิงเนี่ย